สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็เราจะมาให้ดูลายแปลกๆกันบ้างเนาะเพราะปกติเนี่ยเราจะรู้จัก Tomica นะคะในรูปแบบของรถเหล็กนะอ่าก็จะเห็นลายรถเหล็กมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถเหล็กดิสนีย์รถเหล็กแบบ Fast and Furious หรือจะเป็นรถ Star Wars อะไรอย่างเงี้ยก็มาหมดแล้วใช่ไหมแต่วันนี้ค่ะก็เราจะมารีวิว ลายนี้ค่ะ นะลายนี้เนี่ยเป็นลายสัตว์นะเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงค่ะจัดไปค่ะ นะสำหรับน้องหมีโคอาล่าตัวนี้นะเขาจะแยกเป็นสามชิ้นนะก็คือชิ้นแรกจะเป็นไม้นะที่เขาเกาะแล้วก็ชิ้นที่สองเขาจะเป็นตัวแม่มันนะที่เกาะอยู่แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งคือชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นตัวลูกค่ะ ก็สำหรับชุด Ania นะคะมันจะมีเป็นชุด แบบว่ามันจะมีแบบมาเป็นสวนสัตว์เลยนะจะมีสัตว์หลายชนิดด้วยนะคะแล้วก็จะมีสวนแบบไดโอรามาให้เราแบบว่าสามารถเอาสัตว์เนี่ยมาวางได้เดี๋ยวก็แล้วเนี่ยจะค่อยๆรีวิวไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ก็สำหรับเจ้าแม่เนี่ยนะคะเราเห็นข้อต่อใช่ไหมคือน้องแม่เราเนี่ยสามารถที่จะหมุนหัวได้นะคะ นั้นตัวนี้ก็จะเป็นหมุนได้อยู่ตัวเดียว ส่วนน้องตัวลูกเนี่ยไม่ได้ค่ะ น้องลูกหมุนไม่ได้นะน้องลูกเกาะได้อย่างเดียวนะแล้วก็มีต้นไม้นี้ให้เราตั้งท่าวางได้ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเจ้าลายแปลกๆแบบนี้นะลายนี้ชื่อว่า Ania นะสำหรับใครที่สนใจนะคะลองสอบถามได้นะคะที่เพจ เค ซี Toy เดี๋ยวก็รัดลงลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะมันไม่ได้มีแค่สัตว์ตัวนี้ตัวเดียวมันมีสัตว์อีกมากมายเยอะแยะมากๆเลยค่ะ นะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณ เค ซี Toy มากๆนะคะที่ส่งเจ้า Ania เป็นหมีโคล่าน่ารักแบบนี้มาให้เกาลัดได้ลองเล่นดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกด subscribe กดกด subscribe คือกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ